หลังจากอัปเดต patch นะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ ของ Android เนี่ย ไม่มีเมนูนะครับ ไปหน้าอาชีพนะ ปกติมันจะอยู่ตรงคำว่า วี ไอ พี นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีละ วิธีการนะครับ กลับไปหน้าออฟไลน์นะครับ เพื่อจ้างพนักงานเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ ให้เราไปที่หน้า garage นะครับ จากนั้นนะครับ ให้แตะลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายนะครับ ใต้รูปเราเห็นไหมฮะ บนซ้ายนะครับ เห็นไหม แตะไปเลยครับ แล้วก็กลับมาหน้าอาอาชีพได้แล้วนะครับ หน้าออฟไลน์นะ ส่วนวิดีโอนะครับ วิดีโอที่เราต้องดูสองรอบตอนนี้ อ่า ตอนนี้นะครับ ดูแค่รอบเดียวปกติละ การประมูลงานนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะดูวิดีโอก็สามารถดูวิดีโอได้นะครับ ใครจะใช้ทองซื้อก็ซื้อทองซื้อได้เลยนะครับ ที่ไปหน้าออนไลน์นะ ให้เราไปที่ Company นะครับ หรือว่า garage ก็ได้ จากนั้นแตะที่ Job นะครับ นี่ ตั๋วประมูลนะครับโผล่มาละ เราก็สามารถประมูลได้นะครับ ใครไม่มีทองนะครับ ก็ไปดูวิดีโอเนาะ